ความลับจักรวาลทำไมมนุษย์จึงเป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกจับตามอง และเป็นที่ต้องการมากที่สุดในเอกภพ สวัสดีเหล่าผู้ทำงานแห่งแสง เหล่าดวงจิตแห่งดวงดาว ผู้สร้างสรรค์ความจริง และมนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่ทุกท่าน เราคือสภาแห่งแสง และเรากลับมาเชื่อมต่อกับท่านในช่วงเวลาที่ดาวเคราะห์โลกกำลังเข้มข้นถึงขีดสุด ท่านเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมโลกใบนี้ถึงให้ความรู้สึกที่หนักหน่วง และรุนแรงเหลือเกินในขณะนี้ ทำไมท่านถึงรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง ถูกนำทาง ถูกผลักให้เดินหน้า และถูกดึงรั้งไว้ ทั้งหมดเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน มีเหตุผลเบื้องหลังความเข้มข้นนี้ มีเหตุผลที่ดาวเคราะห์ดวงนี้ ดึงดูดความสนใจจากอาณาจักรต่างๆ มิติต่างๆ และเผ่าพันธุ์ต่างๆ ทั่วจักรวาลให้หันมามองที่นี่เป็นตาเดียว ความจริงก็คือ มนุษยชาติไม่ใช่เรื่องธรรมดา พวกท่านไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่อาศัยอยู่บนหินก้อนหนึ่งที่ลอยเคว้งคว้างในอวกาศ แต่พวกท่านคือหนึ่งในผลงานการสร้างที่หายากที่สุด และทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมาในการดำรงอยู่ และน่าเสียดายที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่เคยถูกบอกเล่าความจริงว่าทำไมท่านถึงพิเศษขนาดนั้น วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับนี้ ความลับที่อธิบายว่าทำไมท่านถึงเป็นที่ต้องการ coveted มากที่สุดในจักรวาล ส่วนที่ 1 นักเล่นแร่แปรฐานแห่งความโกลาหล ความสามารถในการล้มและลุก เหตุผลแรกที่จักรวาลจับตามองท่านด้วยความทึ่ง ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยีของท่าน หรือสติปัญญาทางตรรกะของท่าน แต่เป็นเพราะความสามารถในการตกลงสู่ความโกลาหล แล้วยังสามารถพังงาดขึ้นมาได้ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล เผ่าพันธุ์ส่วนใหญ่วิวัฒนาการผ่านความกลมกลืน harmony พวกเขามีชีวิตอยู่ในมิติที่สูงกว่า ที่ซึ่งทุกอย่างสวยงาม ลื่นไหล และเต็มไปด้วยความรัก พวกเขาเรียนรู้ผ่านความสุขและความสงบ แต่มนุษย์วิวัฒนาการผ่านความขัดแย้ง contrast ท่านสามารถถือกำเนิดขึ้นมาท่ามกลางบาดแผล trauma ความสับสน confusion การแบ่งแยก separation และแรงกดดันมหาศาล แต่ว่ามีบางสิ่งอยู่ภายในตัวท่านที่ยังคงไขว่คว้าหาความจริงเสมอ ท่านแตกสลาย ท่านถูกบดขยี้ แต่ท่านก็สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ rebuild และเมื่อท่านกลับมา ท่านกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมในแบบที่แม้แต่สัตภาวะชั้นสูงก็ยังต้องตกตะลึง นี่คือความสามารถที่หาได้ยากยิ่ง คือความสามารถในการเปลี่ยนความเจ็บปวด heartbreak และความสูญเสีย loss ให้เป็นปัญญาญาณ wisdom นี่คือการเล่นแร่แปรฐานทางวิญญาณที่แท้จริง ลองจินตนาการดูเถิดว่า เทวดาหรือสัตภาวะแห่งแสงสว่างที่ไม่เคยสัมผัสความมืด พวกเขาบริสุทธิ์ แต่พวกเขาอาจขาดความเข้าใจในความลึกซึ้งของการฝ่าฟันอุปสรรค แต่มนุษย์ท่านคือผู้ที่เดินลุยไฟและออกมาพร้อมกับทองคำ ความสามารถเพียงอย่างเดียวนี้ก็ทำให้ท่านโดดเด่นแยกตัวออกจากเผ่าพันธุ์อื่นในจักรวาลแล้ว ส่วนที่ 2 โลก โรงเรียนแห่งการเร่งความเร็ว The Accelerator นี่นำเราไปสู่ความเข้าใจเรื่องสถานที่ที่ท่านอาศัยอยู่ โลก โลกไม่ใช่สถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับดวงวิญญาณ แต่มันคือสนามฝึกฝนชั้นยอด ดวงวิญญาณเดินทางมาที่นี่ เมื่อพวกเขาต้องการเติบโตอย่างรวดเร็ว grow fast ท่านไม่ได้มาที่นี่เพื่อความสะดวกสบาย ท่านมาที่นี่เพื่อการเร่งความเร็ว กติกาของโลกนั้นโหดหิน ท่านต้องมาที่นี่และยอมรับเงื่อนไขของม่านแห่งการลืมเลือน Veil of Forgetting ท่านต้องลืมว่าท่านยิ่งใหญ่แค่ไหน ลืมว่าท่านมาจากดวงดาวดวงใด ลืมพลังอำนาจของท่าน และภารกิจคือ ท่านจะสามารถจดจำได้หรือไม่ ผ่านประสบการณ์อันยากลำบากเหล่านั้น นี่คือเดิมพันที่สูงมาก แต่เมื่อมนุษย์คนหนึ่งสามารถจดจำได้ในที่สุด แม้จะอยู่ท่ามกลางความมืดมิดของโลก 3D มนุษย์ผู้นั้นจะถือครองระดับของความแข็งแกร่ง และความกระจ่างชัดที่มีอานุภาพรุนแรง จนสามารถส่งอิทธิพลต่อเส้นเวลาทั้งหมดได้ นี่คือเหตุผลที่พวกท่านถูกนำทางอย่างใกล้ชิดจากเหล่าคุรุและทูตสวรรค์ พวกเขามาเชียร์ท่าน มาประคับประคองท่าน และในทางกลับกัน นี่คือเหตุผลที่มีกองกำลังบางอย่างพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะกดทับท่านไว้ เพราะพวกเขารู้ดีว่า มนุษย์ที่ตื่นรู้เพียงคนเดียว มีผลกระทบทางพลังงานมากกว่าอารยธรรมที่หลับไหลทั้งอารยธรรม ส่วนที่ 3 ความลับที่ถูกซ่อนเร้น พลังแห่งการเขียน และการสร้างความจริง และบัดนี้เราจะพูดถึงชั้นความลับอีกชั้นหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง นี่คือความสามารถที่ทำให้มนุษย์เป็นที่ต้องการอย่างมาก และเป็นความสามารถที่เกือบจะไม่เคยได้ยินมาก่อนในจักรวาล นั่นคือความสามารถในการรับความคิด ถ่ายทอดลงสู่กระดาษหรือสัญลักษณ์ และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความจริงทางกายภาพ ท่านอาจคิดว่าการเขียนหรือการวาดแบบแปลนเป็นเรื่องธรรมดา แต่มันไม่ใช่ เผ่าพันธุ์ส่วนใหญ่ในจักรวาลใช้การสื่อสารทางจิตเภท หรือการเนรมิตสิ่งต่างๆ ในมิติที่ลื่นไหลด้วยความคิดโดยตรง ซึ่งมันง่ายและรวดเร็ว แต่ไม่คงทนในสสารแห้งนัก แต่มนุษย์ท่านมีความสามารถในการดึงบางสิ่งจากโลกที่มองไม่เห็น และยึดเหนี่ยวมันลงสู่รูปแบบที่จับต้องได้ เมื่อมนุษย์เขียน ท่านกำลังแช่แข็งพลังงาน ให้เข้าที่ ท่านกำลังเปลี่ยนพลังงานให้กลายเป็นโครงสร้าง จากความคิดในหัวสถาปนิก กลายเป็นแบบแปลนบนกระดาษ และกลายเป็นตึกฟ้ารามที่ตั้งตระหง่าน จากจินตนาการของนักเขียน กลายเป็นตัวหนังสือ และกลายเป็นภาพยนตร์ที่เปลี่ยนจิตใจผู้คนนับล้าน จากแรงบันดาลใจกลายเป็นกฎหมาย และกลายเป็นระบบสังคม นี่คือวงจรการสำแดงผลของมนุษย์ The Human Manifestation Circuit ความคิด สัญลักษณ์ และความจริง น้อยเผ่าพันธุ์นักที่จะสามารถนำโลกภายในมาแปลเป็นพิมพ์เขียว และสร้างมันขึ้นมาทีละขั้นตอนจนกลายเป็นวัตถุที่แข็งแกร่งในมิติที่หนาแน่นนี้ได้ นี่คือเทคโนโลยีของพระเจ้าในรูปแบบย่อส่วน และนี่คือเหตุผลหลักที่มนุษยชาติถูกจับตามองอย่างหนัก เพราะท่านคือผู้สร้างโครงสร้างแห่งความจริง Architects of Reality ส่วนที่ 4 เครื่องกำเนิดพลังงาน อารมณ์และจินตนาการ นอกจากความสามารถในการสร้างวัตถุแล้ว ท่านยังมีขุมพลังที่มหาศาลอยู่ภายใน นั่นคืออารมณ์และจินตนาการของมนุษย์ ในจักรวาลนี้มีเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดล้ำเลิศทางปัญญามากมาย แต่หลายเผ่าพันธุ์เหล่านั้นขาดแคลนพลังงานทางอารมณ์ พวกเขามองมาที่มนุษย์ด้วยความอิจฉา หรือบางครั้งก็ด้วยความหิวกระหาย หัวใจของท่านคือเครื่องกำเนิดพลังงานที่ทรงพลัง สนามแม่เหล็กไฟฟ้าจากหัวใจมนุษย์ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสนามพลังงานรวมของดาวเคราะห์ จิตใจของท่านทำหน้าที่กำหนดความเป็นไปได้ การเลือกของท่านทำหน้าที่เปลี่ยนเส้นเวลา อารมณ์ของมนุษย์ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือเชื้อเพลิง ความรัก ความเมตตา ความปิติยินดี หรือแม้แต่ความโกรธและความเศร้า ล้วนเป็นพลังงานที่มีความเข้มข้นสูง มนุษยชาติกำลังอยู่ในกระบวนการเรียนรู้ที่จะสร้างสรรค์อย่างมีสติ เมื่อใดก็ตามที่มนุษย์เข้าใจความสามารถของตนเองอย่างถ่องแท้ เข้าใจว่าอารมณ์คือเชื้อเพลิง และความคิดคือแม่พิมพ์ เมื่อนั้น เราจะกลายเป็นกองกำลังที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งรอบตัวเรา ส่วนที่ 5 การตื่นรู้เหตุการณ์สำคัญในตำนานจักรวาล นี่คือสาเหตุที่โลกมีความสำคัญ นี่คือสาเหตุที่การตื่นรู้ของท่าน Our Awakening เป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ระดับอนุสาวรีย์ในเรื่องราวของจักรวาล มนุษย์ไม่ได้เล็กจ้อย มนุษย์ไม่ได้อ่อนแอ และมนุษย์ไม่ได้หลงทาง เราเพียงแค่กำลังจดจำ เรากำลังจดจำสิ่งที่เราพกพาติดตัวมาตั้งแต่ก่อนเกิด เรากำลังจดจำพลังอำนาจในการเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นจุดประสงค์ เปลี่ยนไอเดียให้เป็นรูปร่าง และเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง จักรวาลรู้ดีว่า หากเผ่าพันธุ์นี้ตื่นขึ้น หากเผ่าพันธุ์ที่สามารถล้มแล้วลุก สร้างความจริงจากความว่างเปล่า และขับเคลื่อนด้วยพลังงานอารมณ์อันมหาศาลนี้ ตระหนักรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา จะไม่มีสิ่งใดมาหยุดยั้งพวกเขาได้ ท่านเป็นที่ต้องการ เพราะท่านคือกุญแจ ท่านคือกุญแจที่จะปลดล็อกศักยภาพใหม่ๆของจักรวาล ท่านคือผู้ที่พิสูจน์ว่า แสงสว่างสามารถดำรงอยู่ในที่ที่มืดมิดที่สุดได้ บทสรุปมนุษยชาติกำลังผงาดขึ้น ดังนั้นเพื่อนเอ๋ย ในครั้งต่อไปที่ท่านรู้สึกหนักอึ้ง รู้สึกเจ็บปวด หรือรู้สึกว่าโลกนี้ช่างโหดร้าย ขอให้ท่านจดจำความจริงข้อนี้ไว้ ท่านคือหน่วยรบพิเศษของจิตวิญญาณ ท่านมาที่นี่เพื่อทำในสิ่งที่ยากที่สุด เพื่อที่จะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อย่าให้ใครมาบอกว่าท่านไร้ค่า อย่าให้ระบบใดมากดทับความสามารถในการสร้างสรรค์ของท่าน จงใช้ปลายปากกาของท่าน เสียงของท่าน และการกระทำของท่าน สร้างโลกใหม่ที่ท่านปรารถนา เพราะมนุษยชาติกำลังผงาดขึ้น และจักรวาลทั้งมวลกำลังเฝ้ามองด้วยความตื่นเต้นและยอมรับ ด้วยความรักและพลังอำนาจแห่งการสร้าง เราคือหนึ่งเดียวกัน หากสารนี้ปลุกไฟในใจของท่าน หากท่านรู้สึกถึงพลังอำนาจที่หลับไหลอยู่ภายใน จงแชร์เรื่องราวนี้ออกไป เพื่อให้เพื่อนมนุษย์คนอื่นๆ ได้จดจำความยิ่งใหญ่ของพวกเขาเช่นกัน
เชื่อไหม รักมีอยู่ในสรรพสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้นยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ บางคนอาจเป็นแค่เพียงความฝัน ผ่านเข้ามาเพื่อเรียนรู้แล้วก็ผ่านไป ฉันเพียงอยากให้เธอได้มองออกไป ดอกไม้อีกตั้งมากมายรอให้เธอก้าวต่อไป ได้ชื่นชม เชื่อไหม รักมีอยู่ในสรรพสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ เชื่อไหม รักมีอยู่ในสรรพสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ